นายกให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ว่าอุบลมอบนโยบายส่วนงานสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อบจ.อุบลมอบอุปกรณ์จำเป็นพิเศษสำหรับคนพิการและรถเข็นวีลแชร์ให้พระภิกษุสงฆ์ มอบถุงยังชีพบรรเทาทุกข์นครอุบลไม่ทิ้งกัน พัฒนาฝีมือแรงงานอุบลราชธานีเตรียมการช่วยบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยน้ำท่วม อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานตรวจเยี่ยมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดยซันซิลครีมหนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบาซึมซาบเร็ว ล้างออกง่ายใน 30 วิ ทั่วไทย confirm เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวยสระแล้วนวด ผมสวยง่ายๆได้ที่บ้าน ลองเลย
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะตรวจเยี่ยมการบรรเทาภัยและการฟื้นฟูผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีณ ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเทศบาลเมืองวารินชำราบ ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รายงานสถานการณ์และการบริหารจัดการอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่ง บริเวณที่ลุ่มต่ำ ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตร ส่งผลให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 10 อำเภอ 46 ตำบล 304 ชุมชน และหมู่บ้าน โดยกรมชลประทานได้มีการเร่งระบายน้ำในพื้นที่ โดยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำ และหน่วยฝ่ายทหารได้แก่มณฑลทหารบกที่ 22 กองพันทหารราบที่ 6 อพยพประชาชนที่ได้รับผลกระทบและขนย้ายทรัพย์สินไปไว้ยังศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้ว นายกรัฐมนตรีมอบนโยบายการแก้ปัญหาอุทกภัยและพบปะประชาชนว่าทุกคนฝากความห่วงใยมายังพี่น้องชาวอุบลราชธานีที่มีความเดือดร้อนในช่วงอุทกภัยที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบปัญหาทั้งน้ำท่วมและฝนแล้ง รัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องการบริหารจัดการน้ำมาโดยตลอด และพยายามทำงาน จะเห็นได้ว่าในพื้นที่ที่เคยมีน้ำท่วมมากก็จะท่วมน้อยลง และในบางพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำพยายามลดความเสียหายให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบแก่เศรษฐกิจ จากการตรวจเยี่ยมประชาชนในหลายพื้นที่วันนี้ได้หาแนวทาง ไม่ให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจ ทั้งในเมืองและพื้นที่ลุ่มต่ำ พร้อมเร่งการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยให้เร็วที่สุด ทั้งนี้เชื่อมั่นว่าชาวอุบลราชธานีเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง ใจสู้ ขอให้อุทกภัยในครั้งนี้คลี่คลายโดยเร็ว จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัย พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 260 ครัวเรือน พร้อมพูดคุยให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัย ให้พร้อมสู้ไปด้วยกันกับนายกรัฐมนตรี ขอให้ทุกคนต้องรักสามัคคี เดินหน้าไปด้วยกัน โดยนายกย้ำว่าจะทำให้ดีที่สุด
อุบลราชธานีมอบนโยบายให้กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เน้นย้ำเรื่องของนโยบายของรัฐบาล
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบนโยบายให้กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่ห้องประชุมสวนสัตว์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้บริหารของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เน้นย้ำเรื่องของนโยบายรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดหาที่ดินทำกิน ให้กับราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ป่า แก้ปัญหาประชาชนในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เร็วที่สุด นอกจากนี้ยังมีเรื่องของปัญหาหมอกควัน ให้หน่วยงานจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ รณรงค์เกษตรกรทั้งปีในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับการไถกลบการชิงเผาก่อนเก็บ ในส่วนของการจัดการขยะต้องยกเรื่องนี้เป็นวาระของจังหวัดที่จะต้องมีกิจกรรมและตัวชี้วัด แก้ไขปัญหาการจัดการขยะที่ไม่ถูกต้อง ภายในปีนี้หรือปีหน้า และจะต้องจัดการบ่อขยะที่ไม่ได้มาตรฐานอีกด้วย
เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องหลักกลับกลายว่าถ้าเราไม่เห็นภาพนี้ไม่มีเห็นตารางสามช่อง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีมอบอุปกรณ์จำเป็นพิเศษสำหรับคนพิการ และรถเข็นวีลแชร์ให้กับพระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ
นายการกันตินานายกอบจ.อุบลราชธานีมอบหมายให้นายสิทธิพลเลาหะวณิชรองนายกอบจ.อุบลราชธานีพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมอบจ.อุบลราชธานีลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจคนแก่คนพิการผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ในจังหวัดอุบลราชธานีที่มีข้อมูลมาจากอสม.และผู้นำชุมชนที่แจ้งเหตุผ่านสมาชิกสภาอบจ.อุบลราชธานีในพื้นที่ว่ามีผู้ต้องการขอรับความช่วยเหลือซึ่งล้วนเป็นผู้พิการเป็นผู้ยากไร้โดยมีนายมวลชนกันตินันประธานสภาอบจ.อุบลราชธานีนางสาวนันทพัฒน์วาจาดีสมาชิกสภาอบจ.อุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย นายสิทธิพลกล่าวว่าสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ นายกอบจ.อุบลราชธานีได้มอบหมายให้ตนพร้อมคณะนำกายอุปกรณ์จำเป็นพิเศษสำหรับคนพิการจำนวน1ชุด และรถวีลแชร์จำนวน1คันไปมอบให้แด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งอาพาธป่วยติดเตียง กล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงไม่สามารถเดินได้ ณ วัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับเครื่องอุปกรณ์จำเป็นพิเศษสำหรับคนพิการนับว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทางศูนย์เอื้ออาทรคนพิการ อบจ.อุบลราชธานีได้ผลิตและคิดค้นขึ้นมา เพื่อนำไปช่วยเหลือคนพิการในการทำกายภาพบำบัด ในการกระตุ้นบริหารกล้ามเนื้อแขน และขาที่อ่อนแรงให้สามารถกลับมาเดินได้อย่างปกติ นอกจากนี้ที่ศูนย์เอื้ออาทรคนพิการยังเป็นศูนย์ผลิตซ่อมบำรุงรักษาแลกเปลี่ยน รับบริจาคอุปกรณ์ที่จำเป็นพิเศษของคนพิการตลอดจนมีการออกหน่วยบริการฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับคนพิการผู้สูงอายุ และผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ท่านใดที่ต้องการความช่วยเหลือติดต่อมาได้ที่ 045311689 หรือสอบถามประสานขอรับความช่วยเหลือผ่านทางสมาชิกสภาอบจ.อุบลราชธานีในเขตพื้นที่ของท่าน
นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนำคณะผู้บริหารและสธ.ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม มอบถุงยังชีพออกหน่วยบริการสุขภาพเคลื่อนที่ ตรวจรักษาโรคเบื้องต้นนะคะให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อมอบถุงยังชีพน้ำดื่มและหน่วยบริการสุขภาพเคลื่อนที่บริการตรวจรักษาโรคเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตเทศบาลตามศูนย์พักพิงชั่วคราวช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมและชุมชนโดยในช่วงเช้าลงพื้นที่ชุมชนวัดบุรพา3และชุมชนศาลากลางบ้านดู่ ณ ศูนย์พักพิงชั่วคราวบ่อบำบัดน้ำเสีย ชุมชนวัดบุรพา2 ชุมชนโรงเรียนเทศบาลบุรพา1 และชุมชนวัดเลียบ2 ณ บริเวณใต้สะพาน100 ปี และช่วงบ่ายลงพื้นที่ชุมชนโรงเรียนเยาวเลศ2และ3 ชุมชนถนนพนม1 2 ชุมชนวัดโรมัน และชุมชนวัดกุดคูน ณ วัดกุดคูน ชุมชนโรงเรียนเบญจมาศ1 และชุมชนวัดป่าแสนอุดม ณ ศูนย์พักพิงชั่วคราวห้วยม่วงทั้งนี้นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีมีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งได้มีการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนมาอย่างต่อเนื่องควบคู่กับมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีเตรียมการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงแรงงานภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีให้ส่วนราชการในสังกัดทุกหน่วยงานนำภารกิจเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมกระทรวงแรงงานภายใต้การนำของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้สั่งการให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานมอบหมายให้สถาบันสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศเตรียมนำภารกิจไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมประกอบด้วยการลงพื้นที่ตรวจสอบย้ายยกปลั๊กสวิตช์ไฟขึ้นเหนือระดับน้ำเข้าซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือทำมาหากินตรวจซ่อมเครื่องจักรกลการเกษตรซ่อมรถจักรยานยนต์และสาธิตการประกอบอาหารให้บริการแก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วม ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีแม้ระดับน้ำยังท่วมไม่ถึงขั้นวิกฤตแต่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีได้มอบให้ทีมงานเจ้าหน้าที่เตรียมการในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่จัดทำแผนเผชิญเหตุมอบหมายเจ้าหน้าที่รับผิดชอบประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถลงพื้นที่ได้ทันทีที่สำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการจัดทำสุขาลอยน้ำเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยโดยในขณะนี้สถาบันมีแผนจัดทำสุขาลอยน้ำจำนวน2หลังนายประทีปทรงลำยองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวเพิ่มเติมว่าในสถานการณ์เช่นนี้อยากเชิญชวนสถานประกอบกิจการที่มีความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำสุขาลอยน้ำร่วมบริจาคตลอดจนร่วมกันจัดทำสุขาลอยน้ำได้ที่สถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งตั้งอยู่ทั่วประเทศเพื่อมอบให้แก่ชุมชนที่ประสบภัยได้ใช้ประโยชน์ต่อไป
อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานตรวจติดตามผลการดำเนินงานของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานในเครือข่าย
เช้าวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี นายประทีปทรงลำยอง อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ตรวจติดตามผลการดำเนินงานของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานในเครือข่าย พร้อมพบปะกับนายมงคลจุลทัศน์ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี และคณะในความร่วมมือโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานภายใต้โครงการพัฒนาและส่งเสริมความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดอุบลราชธานีเป้าหมาย 12 รุ่น จำนวน 240 คน ซึ่งจะดำเนินการในปีงบประมาณ พ.ศ.
2565 และเป็นประธานมอบใบอนุญาตเป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ ประมวลผลคำ แก่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรเจตอ่อนฤทธิ์ คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเป็นผู้รับมอบ และมอบหนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ซึ่งเป็นบุคลากรของวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดมจำนวน 57 คน โดยนางสาวทักษิณาชมจันทร์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดมเป็นตัวแทนรับมอบ จากนั้นได้เยี่ยมชมกิจกรรมการประเมินและรับรองความรู้ความสามารถสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารจำนวน 24 คน และพิธีเปิดฝึกอบรมยกระดับฝีมือสาขาเทคนิคการควบคุมรถยกอย่างปลอดภัย ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ภายใต้โครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพบุคลากร และยกระดับความสามารถแรงงาน โดยสถาบันให้การสนับสนุนทางด้านการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน การฝึกอบรม การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ การประเมินและรับรองความรู้ความสามารถ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนความรู้ทักษะทางวิชาการให้กับบุคลากรในภาครัฐและเอกชน และบุคลากรในท้องถิ่นที่ทั้งสองหน่วยงานจัดขึ้น
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 28,050 บาท ขายออก 28,150 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 27,545 บาท 72 สตางค์ ขายออก 28,650 บาท ขอบคุณ www.gotrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 28 บาท 29 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 29 บาท 64 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 30 บาท 88 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 31 บาท 15 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:41 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:50 น.
สำหรับสาวๆที่อยากมีผมนุ่มสวย วันนี้นะคะซันซิลมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากสาวๆกันค่ะ
ซันซิลอยากให้สาวๆให้ความสำคัญกับความสะอาด ล้างมือและสระผมบ่อยๆ เพราะผมสัมผัสกับผิวหน้าของเฮาโดยตรงสระผมทุกมือขจัดสิ่งสกปรกและแบคทีเรีย ราคาพิเศษสุดคุ้มแค่ 29 บาท จริงๆ แล้วซันซิลเขามีนำกันหลายสีหลายสูตรบ่ว่าจะเป็นสีส้มสีชมพูสีเขียว ซึ่งแต่ละสีก็จะซอยในเรื่องที่แตกต่างกันไป สีส้มซอยฝืนบำรุงผมแห่งเสียในทันทีสีชมพูซอยให้ผมมีน้ำหนักจัดส่งง่ายขึ้นถึง5 เท่า พร้อมหอมนานถึง 72 ชั่วโมง สีเขียวซอยบำรุงผมที่ยาวและดูหนาให้มีสุขภาพดีขึ้น5 เท่า และเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า อย่าลืมเด้อใส่แชมพูอย่างเดียวบ่พอต้องใส่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มทุกครั้งหลังสระสระและนวดเปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย
คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะ ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ